เรื่องของตำแหน่งประธาน
วันนี้ผมว่าจุดยืนก้าวไกลเขาก็ชัดนะ จุดยืนของก้าวไกลผมใช้คำแค่สามคำนะกูไม่กลัวมึงมีอะไรปะ เอาผมผมไม่ใช่สมาชิกพรรคก้าวไกลแต่เราอ่านตาม ตามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะพรรคก้าวไกลกำลังจะบอกว่ากูไม่กลัวมึง นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการที่พรรคก้าวไกลเขาก็ประกาศตัวแคนดิเดตแล้วใช่ไหมฮะแคนดิเดตประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนั่นหมายความว่า เขากำลังจะโยนโจทย์เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องของคนแค่ห้าร้อยคน มันเป็นเรื่องของคนไทยเจ็ดสิบล้านคน นะครับที่บอกว่าคนไทยเราจะเอาไหมล่ะ ประธานสภาแบบนี้มีแนวคิดในการทำงานแบบนี้ ใช่ไหมครับคนเข้าถึงได้เชื่อมโยงประชาชนได้โน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลเขาทำอยู่นะครับ อันนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็แน่นอน